วันนี้นะคะแม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาพบกับวิธีย้ายกล้าผักนะคะ ให้ต้นใหญ่โตเร็ว เก็บขายแทบไม่ทันค่ะ
สิ่งนี้เลยค่ะกล้าผักโตเร็วติดสปีดจ้า
ย้ายกล้าผักให้ต้นใหญ่โตเร็ว เก็บกินเก็บขายแทบไม่ทันนะคะอันดับแรกนะคะแม่ก้อยขอ โชว์ผลงานก่อนนะคะ นี่คือกะหล่ำปีลูกผสมนะคะปลูกง่ายหัวใหญ่นะคะ รสชาติดีหวานกรอบค่ะ ถ้าปลูกแล้วนะคะนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ต้นกล้าที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเข้า สองอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ จะเป็นใบหยักอย่างนี้นะ แต่ถ้าใบมนนี่คือคะน้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ มาย้ายกล้าผักนะคะ หลายชนิดเลยนะคะ วันนี้นะ นี่ นี่ก็เป็นผักกาดหอมนะคะ หรือจะเรียกเป็นผักสลัดนะคะแม่ก้อยเพาะไปแล้วนะคะ อันดับต่อไปค่ะ นี่คือคะน้ายอดค่ะ นี่ นี่กล้าผักของเราโตมากแล้วค่ะ อันนี้จะเข้านะคะ อาทิตย์ที่สามแล้วค่ะ นี่ใบใหญ่มากนะคะ ปุ๋ยในการบำรุงพืชในนี้ก็จะมีขี้เถ้านะคะ
ผักนะ
ขี้เถ้าหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ขี้วัวหนึ่งกิโลนะคะ เราแช่ไว้นะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ จะมาลดบำรุงเป็นปุ๋ยทางดินนะคะ
คะ
แล้วก็เป็นปุ๋ยทางใบนะคะ จะทำให้คะน้าของเรานะคะ ใบใหญ่มากๆค่ะ แข็งแรงก็คือดินหมักนะ
นี่ค่ะ
นี่คือดินที่แม่ก้อยหมักไว้นะคะ
คะ
จากเศษวัสดุนะคะ กับข้าวที่เหลือในบ้านนะคะ เป็นเศษผักอะไรนะคะเป็นเศษผักเศษเปลือกไข่นะคะ แล้วก็จะมีหัวปุ๋ยนะคะ ก็คืออาหารไก่นะคะ หรือลำนะคะ เราหมักไว้ สิบสี่ วันถึง หนึ่ง เดือนค่ะนี่ แล้วก็รวมกับนะคะ อินทรีย์วัตถุต่างๆค่ะ ก็คือพวกเศษใบก้ามปูใบมะยมนะหรือจะเป็นแกบนะคะ
หรือคะ
หมักไว้นะคะ ยิ่งนานยิ่งดีนี่เป็นแปลงผักเล็กๆหลังบ้านนะคะ
จะ
ที่เราจะมาทำการย้ายกล้าผักลงนะคะ เพื่อนๆบางส่วนนะคะ ที่แม่ก้อยย้ายนะคะ กล้าคะน้านะคะ ลงดินแล้วนะคะรองพื้นด้วยดินเก่านะคะ
นี่
แล้วก็เศษใบไม้ต่างๆนะคะ ระดมลงมาที่แปลงผักเลยนะคะนี่ดินที่เราหมักไว้นะคะ
อ่า
จากวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นดินปลูกชั้นดีนะคะ ทีนี้ ผักของเพื่อนๆก็จะต้นใหญ่นะคะ เขียวงามเลยล่ะ ก่อนอื่นวันนี้นะคะแม่ก้อยขอย้ายต้นคะน้านะคะคะน้ายอดนะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อน เยอะๆอย่างนี้นะคะ เราจะคัดต้นลงไปนะคะ ขอให้ดูที่ใบใหญ่ๆนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ตักดินขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยไว้ก็ไม่ได้นะคะ เขาจะพันกันนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยโตไม่ค่อยใหญ่นะ ต้องมาย้ายลงแปลงผักลงกระถางนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใช้คะน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ระยะห่างของแต่ละหลุมต้นอย่างนี้นะคะ
ต่อต้นนะคะ
ในต้นแรกกับต้นที่สองนะคะ ต้องห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ เพราะว่าทำให้คะน้าของเรานะคะ เป็นพุ่มนะคะ ต้นใหญ่ใบสวยนะคะ แล้วก็โตเร็วนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ปลูกเลยค่ะ ดินสำหรับในการปลูกผักนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกในกระถางนะคะ หรือปลูกลงแปลงผักแบบนี้นะคะแม่ก้อยขอความลึกของดินนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ ก็จะเหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะปลูกคะน้าปลูกผักสลัดนะคะ ผักจะต้นใหญ่กอใหญ่นะคะ ใบเขียวโตเร็วทันใจนะคะอ่ะ แล้วก็โอบดินเข้ามาค่ะ นี่ได้คะน้าหนึ่งต้นแล้วนะจ๊ะ ก้าต่อไปนะคะแม่ก้อยขอย้ายผักกาดหอมเลยนะคะ ขุดหลุมให้เรียบร้อยค่ะ ลึกประมาณเลยนะคะ เกือบครึ่งฝ่ามืออย่างนี้เลยนะคะ คว่ำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วางลงไปในหลุมเลยค่ะ อ้าวเสร็จแล้วนะคะ การย้ายก้าผักกาดหอมจ้า นะคะ นี่แม่ก้อยย้ายต้นใหญ่พร้อมเลยนะคะแม่ก้อยย้ายกระถางออกมาแล้วนะคะ นี่รากฟูเต็มเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ขาวๆนี่ ลงหลุมปลูกของเราเลยค่ะแม่ก้อยขุดหลุมไปแล้ว ผักสลัดผักกาดแก้วของเรานะคะ อบให้เรียบร้อยจ้ะ จากนั้นเราก็กบ รักษาความชุ่มชื้นหน้าดินนะคะ ด้วยขุยมะพร้าวนะคะ เป็นขุยเป็นกาบมะพร้าวนะคะ นี่ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ หลายท่านบ่นนะคะแม่ก้อยคะปลูกผักไม่เห็นจะงามเลยค่ะแม่ก้อยนี่หาตัวช่วยหน่อยนะคะ เล็กๆแม่ก้อยก็ทำไว้เหมือนกัน ต่อไปค่ะเรามาย้ายกระหล่ำปีกันนะคะใบหยิกๆค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะอ่ะ อ่ะตบๆถาดหน่อยนะคะสูตรนี้นะคะ เราเพาะจากดินพีซมอสนะคะ อ่า ค่อยๆร้อนขึ้นมา ดินพีซมอสนะคะ เทคนิคในการปลูกกระหล่ำปีให้หัวใหญ่นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ปุ๋ยหมักจากมูลหมูนะคะกระหล่ำเราจะหัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ลงหลุมเลยค่ะแม่ก้อยขุดไปแล้ว อืม อืม อืมต้นหนึ่งจ้า นี่น่ารักมากเลย ห่างค่าของกะหล่ำปีหัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ยี่สิบเซนนะคะ เผื่อให้เขาหัวใหญ่ๆนะคะ ลงหลุมเลยค่ะ อ่าค่อยๆกรุบนะคะ นะคะกะหล่ำปีหัวนะคะ ช่วงนี้ร้อนนะคะแม่ก้อยขอคุม หน้าดินด้วยกาบมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆมีฟางใช้ฟางได้นะคะเวลารดน้ำประจำนะคะ ดินก็จะไม่แน่นนะคะ แล้วก็ดินก็ร่วนซุยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กวางตุ้งต้นใหญ่ทรงแจกันค่ะย้ายได้แล้วนะคะ นี่ ใบเลี้ยงใบจริงนะคะ ครบแล้วก่อนก็เหมือนเดิมค่ะใช้ช้อนอย่าลืมนะคะ ดินด้วยนะคะ นี่ค่ะ กวางตุ้งต้นใหญ่จ้า พร้อมแล้วนะคะ ลงหลุมปลูกของเราเลยค่ะ ขุดหลุมมาแล้วนะคะ อยากให้ต้นใหญ่ๆนะคะ ระยะห่างนะคะ ยี่สิบ เซนนะคะย้ายกล้าผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ย้าย
เพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาให้ปุ๋ยบำรุงกันเลยค่ะ ปลูกคะน้าปลูกผักนะคะ ย้ายลงแต่แปลงผักนะคะแม่ก้อยเราใส่กระถางก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ก็เขียวต้นใหญ่กันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ นี่ ขี้วัวผสมขี้เถ้าของเราค่ะ หนึ่งแก้วเพียวๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ ทำให้ผักใบใหญ่ค่ะ นี่ ใส่รอบๆกระถางได้เลยค่ะ นี่ กระถางเดียวสารพัดประโยชน์นะคะ นี่มีทั้งคะน้านะคะ แล้วก็มีทั้งนะคะ มะเขือลูกท้อนะคะ ไปค่ะใส่บัวห้าลิตรนะคะ แม่ก้อยใช้ร้อยมลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆบ้านๆเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ไปรดผักของเรากันเลย คะน้านะคะ เนี่ยเวลารดน้ำเห็นไหมคะเนี่ย ดินจะไม่กระเด็นถูกผักของเรานะคะ ก็หาอะไรมารองไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยทุกต้นกันเลย นี่อย่างนี้เลยค่ะ เล็กๆนะคะ ใช้บัวยกสูงๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับระยะห่างในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เราใช้ทุกสามวันนะคะ เพื่อนๆสะดวกรดน้ำต้นไม้ในช่วงเช้ารดตอนเช้านะคะ สะดวกตอนเย็นรดตอนเย็นนะคะ จากนั้นนะคะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าวันเพื่อนๆก็พร้อมเก็บผักขายได้เลยนะคะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย